นี่แหละ จัดว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้บุญชูสิพามาเอาทีเด็ดจากคุณต้าฟาร์มนะครับเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้เพิ่นมีของใหญ่หัวโล้นเป็นแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ชมนะครับ ก็ต้อนรับวันลอยกระทงนะครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งของใหญ่ของงามครับผม อยู่นี่ต่อได้หลายเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละพิกัดของคุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับผม กะอยู่ใกล้ๆ วิทยาลัยเกษตรนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเอานะครับ คู่นี้นี่งามทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนี่ที่จะไปเบิ่งราคางัว เดี๋ยวบุญชูกะสิพาพี่น้องไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคุณต้าฟาร์มนะครับ เบอร์โทรนะครับ สำหรับคุณต้าฟาร์ม อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ 085 ครับ 008 7566 นะครับ เบอร์ไอดีไลน์ก็ 095 180 9560 ครับ เฟซบุ๊กก็แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ ก็มีทีเด็ด ก็มีงัวสาวอีกตัวหนึ่งอยู่นะพี่น้องครับ
งัวสาวอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจังเบิ่งกัน คู่นี้ผมสิพาเบิ่งนะครับเด้อ เป็นแม่ลูกนี่แหละ โตแม่งามงามพี่น้องครับ หัวโล้นๆ แล้วก็ให้ลูกแดงเข้มนะครับเนาะ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ เดี๋ยวหามุมถ่ายกัน อันนี้ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูกพ่อออกฟอร์ดครับ 604/4 ครับ
อันนี้ลูกออกฟอร์ดเด้อพี่น้องครับ สีนี่ต้องบอกว่าสี
ใบหลอดครบ
น้ำหมาก มีเอกสารใบหลอดครบนะครับเนาะ
ครับ
ถ่ายตอนแลงๆ โตงามมากครับ นี่ถ่ายเต็มพื้นลือ จักเดือนแล้วก็ครับ
เมื่อเพิ่ง 2-3 เดือนครับ 3 เดือน
ประมาณ 3 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ประมาณ 3 เดือนครับ
นี่เป็นโตผู้เด้อพี่น้องครับ ผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่นะครับเนาะ
พ่อพันธุ์ได้เลยครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย มันแม่บักใหญ่
แม่นี่ลูก KF31
ตัวนี้
ใบหลอดมี
ตัวนี้เป็นลูก KF31 ใบหลอดมีเด้อครับ
บัดนี้ผสมแล้วครับตัวนี้
อันนี้ผสมแล้วเด้อครับเด้อ
งัวนอกเลยครับ แยกเพศครับ
งัวนอกนะครับ โมริโน่นี่แหละครับผม รูบาน 60641 นะครับเนาะ
ครับ แยกเพศ
นี่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้
ผสมได้แล้วครับ
พ่อพันธุ์ผสมแล้ว แยกเพศให้พร้อมนะครับ
ครับแยกเพศ
ทับไว้วันที่ 26 นะครับพี่น้อง คือทับเมื่อวานเนาะ
หมอนายว่าปีมาทับให้ครับ
หมอนายว่าปีทับเมื่อวาน แล้วก็วันที่ 10 กันยา 67 นี่คลอดพอดีครับพี่น้องครับ กำหนดคลอด
ตัวงามครับ ตัวดี
ตัวนี้งามนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อ แสงถ่ายช่วงแลงๆ มันอาจสิบ่ชัด นี่ ตัวงามนี่เนื้อหนังอุยุเลย ผู้ใดมักหนังอุยุอยู่ๆ เนาะ ราคาจังฟังกันครับพี่น้องครับ นี่ให้เบิ่งหนังคอนะครับ นี่ก็เบิ่งด้านหน้าชัดๆ สีนี่ต้องบอกว่าแดงใหม่นะครับ สีเดียวกันกับสังกะสีข้างหลังเลยพี่น้อง เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่ นี่คู่นี้เป็นลูกแรกลูกสองนี่เนาะในท้อง
ลูกสองในท้องครับลูกแรกนี่แหละครับ
ลูกสองผสมไว้เอาคู่นี่นี่เดี๋ยวให้ตุ้มตาอะไรมาทางนี้กันครับ ตัวผู้จะเฝ้าไปลูกเดี๋ยวเสียวลูกมาทางนี้ด้วยครับแล้วที่ถามให้ มาทางนี้ลูกมา
ให้ลูก
ตอนมาทางนี้ครับ อึ๊บงัวน้อยนี่ช่วงแดงเอาคู่นี่นี่ เปิดไว้ ที่เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกครบนี่เปิดไว้ 165,000 ครับ
165,000นะครับเด้อ
ต่อรองได้หลายครับ
ต่อรองได้เยอะนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดเบิ่งคลิปงัวเห็นราคาเราเก็บกระทงขึ้นในมือเดียวสนัดได้เลยพี่น้องครับนี่
แม่สูง150บวกอยู่หรอก
แม่ไซ150โตใหญ่บักคักนะครับเด้อแข้งขาเต็มดีลูก KF31 พร้อมใบ ถือว่าน้ำนมดีด้วยนะครับพี่น้องตัวนี้ขาใหญ่หุ่นทึกๆเดี๋ยวให้เพิ่นไปไล่ไอ้ลูกเพิ่นมานะครับเนาะ
เดี๋ยวไปไล่ลูกมา
เดี๋ยวเป็นช่วงสิพาเบิ่งตัวนี้ ถ่ายย่างเต็มนะครับใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ นะครับเนาะเดี๋ยวลูกกับมาลูกนี่ ผู้ใดมักหุ่นทึกๆมันถ่ายร่างการตัวใหญ่ใส่150เด้อครับพี่น้องเด้อลูกมาแล้วพี่น้องไปเลย
ให้ลูกดีครับง้อแม่นี่
เอาผมจะถ่ายเบิ่งมุมแนวขนานนะครับเด้อแนวลาบนี่ตัวนี้
ให้ลูกดี ให้ลูกสีดีครับให้ลูกดี
ให้ลูกสีแดงเข้มนะครับเนาะ
ทรงลูกดีครับง้อตัวนี้บ่ผิดหวัง
นี่เบิ่งไทย
คือบ่สิว่าประวัติสุฟังง้อตัวนี้ตอนมันท้องอยู่นี่
ครับ
เขาซื้อขายกัน 250,000 เด้
ตัวนี้ตอนท้องนี่ซื้อ
ซื้อขายกัน 250,000 นี่
กับบ่วานแล้วรุ่นนี้พี่น้องครับ250,000นะครับนี่เด้อ
บ่แม่นแต่ง้อแพงเด้วังไหนหันเด้บ่แม่นง้อแพงเด้ง้อธรรมดา
ตัวนี้ผู้ใดหาแม่พันธุ์อยู่นะครับได้พอพันธุ์ได้พร้อมนะครับเนาะ เอาไปเลยนี่เบิ้งสิเบิ้งมุมนี่นะครับเด้อ250,000ก็บ่ว่าเลยพี่น้องครับนี่
งามมันไง
รุ่นนี้อย่างใหญ่นะครับเนาะ
ห่วงลูกเดี๋ยว
นี่มันห่วงลูกพี่น้องครับเอาแทนที่งัวที่อยู่ในคอกนี่ย่ามมื้อแลงตอนนี้ออกมาคอกพี่น้อง
ไล่ลูก ห่วงลูก
ปึ๊บมาลูกมา
นะครับลูกก็ฮาวดีครับลูกเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ห่าวดี ลูกไปเป็นพอพันธุ์กะถือว่า
ลูกออกฟอร์ดอย่างดี
บดเจ็ดเอ้ยบดลึกเด้อครับพี่น้องครับนี่ บดลึกๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นไปไล่มาพี่น้องเอานี่แหละ ตัวนี้สวยมากๆนะครับเนาะ สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยพี่น้องครับได้ทั้งพอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเด้อ165,000คือราคาที่เปิดไว้นะครับคอกนี่ต่อได้หลายต่อได้เป็นหมื่นผลพี่น้องครับต่อมาเลยนะครับเนาะนี่เบิ้งชัดๆนี่คู่นี้แหละ จัดว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละสีต้องบอกว่าสีค่ำสีกำนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะเห็นบ่สีสังกะสีเขาสนิมคือกันเลยพี่น้อง อ่ะนี่ลึงองศาลึงกับบอกสวย นะครับ
สีแท้สีลูกงามให้ลูกดี
เบิ่งชัดๆลูกนี้ย่างแจ่มนะครับเด้อพี่น้อง
ผสมไปแล้ว
ผสมทับให้แล้วแยกเพศให้พร้อมนะครับเนาะ นี่ เอากะอาจจะเห็นชัดไปแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งโตต่อไปครับพี่น้องครับรับรองว่าสวยงามจริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไป Boonchoo สิพาไปเบิ้ง งัวสาวนะครับพี่น้องหยุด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 ลูก เอา นี่นะครับเด้อครูนี่พี่น้อง
ทายจูใจเลยนี่แหละ
นี่
พี่น้องเมืองรถ
เบิ่งคู่กัน
งามบอกเลยบ่ผิดหวังแม่มันเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับเนี่ย
เบิ่งทั้งหน้าใส่กันพี่น้องเอาเบิ่งชัดๆพวกเล็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อหูสั่นๆเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อตัวลูกนี่ครับผม นี่สีกำค่ะกำแน่ครับ อ่ะนี่เบิ่งช่วงไหล่หนักเหนียงคอนะครับเนาะ
แม่ก็หนางามหนาหวานครับ
นี่หนางามไม่ดีครับตัวงามบักคักเลยตัวแม่ก็ได้ นี่เอาเลือกเอานะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูวัวสาวครับผม อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับกะสิพามาเบิงงัวสาวอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าใส่ใหญ่ขึ้นกัน ตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่ครับ
150อยู่หรอครับ
150ได้นะครับเด้อตัวนี้นี่ งัวนี่อายุเท่าไหร่ครับ
15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับพี่น้องครับงัวตัวใหญ่ๆเนี่ยพี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY096
เป็นลูก CY096 นะครับเด้อ
บ่ทันได้แขวครับ
ยังบ่มีแขวนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยากจะได้งัวโครงสร้างใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆนะครับเนาะไปเป็นแม่พันธุ์ลูก CY096 นะครับเด้อแต่สิพาเบิ้งตัวนี้โค้งใหญ่หนาลึกเบิ้งตัวนี้ไปน้ำผู้ใดเห็นนั่นชัดเมื่อกี้เบิ้งพี่น้อง เบิ้งพอพันธุ์ตัวนี้อย่าเฝ้าทำงานลูกอายุยังไม่ถึงนะครับ
หยุดหยุดมาโท
อายุยังไม่ถึงเมื่อ
แน่นอนเดี๋ยว
เห็นว่าพี่น้อง
เป็นงานเนี่ยแต่ว่า
นี่ เจอคดีภาคผู้เฒ่าดิเจ้า <laughs> อ่ะนี่เด้อเอา ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เชื่องหูครับ
ตัวนี้เชื่องใหญ่นะครับตัวนี้พี่น้องใส่150
ดูไงมีแต่ดูไงครับง้อชุดนี้
อ่ะดูแข้งขาใหญ่ๆนะครับเนาะมีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับแต่ว่ามีเป็นเฮียนแต่วันเศร้าเหรอครับ
อ่ะอันนี้เป็นเฮียนการรักษาเศร้าแล้วนะครับพี่น้อง
ฉีดยาฉีดยังแล้วครับ
ครับเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเด้อตัวนี้งัวสาวผู้ใดอยากจะได้ CY096 ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
49,000ครับ
อ่ะตัวนี้ 49,000ต่อรองได้เยอะนะครับเนาะ
ครับ
49นะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้อง ต่อรองเอา
ยกข้อกับบ่แพงเอา200,000ไปเลยนั่น
ยกเนี่ย
แม่น
ยกชุดนี้200,000พี่น้องครับยกชุดนี่200,000เฟรมใหญ่เลยนะครับ
ไปเลย
อ่ะ ได้งัว3ตัวตัวที่4รุ่นเอานะครับพี่น้องแยกเพศเอาไปใส่กันเลยนะครับเนาะ
ใส่กันข้อเดียวกันครับ
200,000ถ้วนพี่น้องครับชุดนี้นะครับเนาะก็เปิดราคาตามเนื้อผ้านะครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่นะครับเนาะตัวใหญ่ๆสวยๆงามๆนี่อ่ะชุดนี้ล่ะ ชุดนี้เอาไปเลย
พิเศษ200,000
พิเศษนะครับพี่น้องครับพิเศษขึ้นมา100กระทงนะครับเนาะ
หนังดี
200,000
โอ้งามคู่นี่ไหมเมาคอกนี่ไหม
นี่นะครับเด้อยกชุดไปเลยนะครับ
ตั้งฟาร์มเลยตั้งคอกเลย
นี่
ตัวนี้ก็ผสมได้เลย
อันนี้ไส้150คนนะพี่น้องครับหางยาวๆนี่แหละ อ่ะเบิ่งเอาเดี๋ยวก้อนที่ปิดคลิปบุญนี่งัวบดนะครับพี่น้องเด้อ ก้อนที่ปิดคลิปเดี๋ยวบุญชูที่ย้อนเบิ่งคูนี่อีก เอามันงามไม่ดีนะครับเด้อเดี๋ยวได้บอกคำเดียวแต่ว่างาม
งามอีหลีงัวงาม
เอาเบิ่งเอา
แม่ลูกครบงามอีหลี
กล้ามไทยนะครับเนาะนี่
ผสมไม่เรียบร้อยเอกสารก็ครบหมด
เอกสารครบนะครับพี่น้องครับ
บ่มีว่าบ่ครบ
แต่สิยางออกไปเบิ่งมุ้งไกลๆนะครับ ดูดูดูนี่เบื้องถ่ายเทียบกันดูทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี่
พ่อเอาครับ
เด็ดเลยนะครับเนาะ
หาบ่ได้ครับงัวแบบนี้ช่วงนี้
ของดีทีเด็ดหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วจากคุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อ
ว่ามันเลือดลอยเนาะ
นี่ ปานเลือดลอยครับพี่น้องครับหุ่นถึกตะไนเลยมื้อนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคุณต้าฟาร์มก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม